นวนคร airsoft gun มีตั้งแต่เด็กๆนะเด็กๆ ไปยันวัยรุ่น
สายหื่นสายหื่นครับสายหื่นดีเน้นรับครับ ไปยัง
แล้วก็
สายหื่นสายหื่น
คนแก่
คนแก่ นะ
ดูสายหื่นขอดูสายหื่นหน่อย
มากันเยอะมาเล่นกันเยอะนะครับ ฟรีค่าสนามนะครับผมข้าวอยากกินก็ซื้อกันเอาเองค่าน้ำไม่มีชาร์จกันก็มาแบ่งกันกินเอานะ วัยรุ่น เด็กเล็กเด็กน้อยพ่อแม่เอามาทิ้งไว้นะฮะ บอกว่า
เหมือนเป็นเนสซอรี่อ่ะ
เหมือนเนอร์เซอรี่แบบรับเลี้ยงเด็กอะไรอย่างนี้
แต่ใครยิงน้องเขาก็ระวังนะ
ฮะ อันนี้ก็เป็นช่างประจำสนาม
ซ่อมทุกวัน
มา
มาเพื่อซ่อม
เล่นปืนกันทุกวันอาทิตย์ แต่ไม่เคยเห็นมันได้เล่นเลยเพราะมันนั่งทำนั่งซ่อมอยู่ตลอดเวลา นะก็มีบางกลุ่มครับมีบางกลุ่มเขาพาครอบครัวมา แบบว่ามาปิกนิกอะไรกัน บางคนก็ไปอยู่ในโลกส่วนตัว นะฮะ นี่อันนี้ก็พาลูกพาหลานมาเล่นกัน
เหมือนประจานเขาเลยว่ะ
<laughs> ส่วนอันนี้ก็ปาร์ตี้มีครบฮะมีครบฮะ ยกเว้นพวกอะไรนะ เนี่ยหมดเนี่ยคบคนอื่นเขาไม่ค่อยได้แล้วครับบ๊ายบายครับมีเวลาก็มาเล่นกันนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย